หลังจากที่พี่คิงสมจริงนะคะ แห่งค่าย Good Feeling ค่ะ ได้ส่งภาพแรกมาให้เราได้ดูนะคะ จาก fitting เรื่องของกะรัตรักนี่แหละค่ะ โอ้โห หลายคนนี่ก็กรี๊ดกันเลยทีเดียวนะคะ ในโลกโซเชียลค่ะ หลังจากนั้นก็ปล่อยไปอีก 2 ภาพด้วยกันรวมแล้ว 3 ภาพนะคะ กระแสบอกว่าปูเสือรอชมละครเรื่องนี้ ภาพแต่ละภาพก็ละมุนกับใจมากหลายคนกรี๊ดบอกว่าอยากสิงร่างพี่แอน ตัวแอนเองก็บอกว่า
แฟนเด็กเนี่ยต้องมาแล้วล่ะอย่างเงี้ย
แฟนเด็กต้องมา
ซึ่งกะรัตรักค่ะอย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องราวของรักต่างวัยนะคะแต่หัวใจใกล้กันแนว romantic comedy ค่ะนี่คือเบื้องหลังบรรยากาศการถ่าย fitting นะคะที่เรานำมาให้ชมกันจะได้เห็น character ของแต่ละคนเริ่มจากพี่แอนก่อนค่ะรับบทเป็นกะรัตนะคะตัวแทนสาวสวยวัยเลข 30 ขึ้นไปเก่งมั่นใจเป็นผู้บริหารหญิงนะคะเรื่องในบ้านเนี่ยก็เป็นคุณแม่แล้วด้วยนะมีลูกชายค่ะถือว่าเป็นการคืนจอในรอบ 5-6 ปีของพี่แอนเลยนะคะจากแอบรักออนไลน์ค่ะเรื่องนี้พี่แอนฮอตมากๆเป็นสาว 30 กว่าที่ฮอตมากๆดีใจจังเลยค่ะเพราะว่าล้อมรอบไปด้วยผู้ชายในชีวิตถึง3คน3สไตล์เลยนะ
ค่ะ
เอาสไตล์แรกก่อนเอาเด็กสุดก่อนนะครับ
คะ
ค่ะ
เจมส์จิรายุนะครับผมภาพลุคของผมของน้องเจมส์เปลี่ยนไปเลยคือเป็นทรงหน้าม้าสวมชุดนักศึกษาด้วยรับบทเป็นไอ่นะครับผมเป็นเด็กฝึกงานคณะสถาปัตย์อารมณ์ดีสบายๆลุคน่ารักน่ารักกรุบกริบกรุบกริบ
ค่ะ
ส่วนคนที่สองครับพี่แซมยุรนันท์ครับผม
รับบทเป็นมาร์คไม่ใช่มาร์คพัทลุนะ <laughs> ชื่อมาร์คเป็น CEO พ่อไม้รูปหล่อแอบรักกะรัตค่ะ พี่แซมเองก็กลับมาร่วมงานกับช่อง 3 ในรอบ 18 ปีนะคะ แล้วก็ได้ รับบท มีลูกชายด้วยนะคะชื่อว่าน้องโทนี่ค่ะ
มีลูกด้วย
นี่ก็เป็นนักแสดงน้องใหม่ใส่กิ๊กวัย 15 ปี
นี่ค่ะมาอีกคนนึงเลยค่ะคนที่3พี่ดอมเหตระกูลนะคะรับบทเป็นชาคริตค่ะเป็นสามีของกรัตหรือพี่แอนนั่นเองค่ะหน้าตาฐานะดีแต่ยอมไม่ได้ที่ภรรยาจะก้าวหน้ามากกว่านะคะพี่ดอมเองก็กลับมาร่วมงานกับช่อง3ในรอบ4ปีเช่นกันค่ะแล้วก็นี่เดี๋ยวจะเห็นหนุ่มน้อยน่ารักน้องไฟซาลนี่ค่ะ5
ค่ะ
ขวบเป็นลูกครึ่งไทยเลบานีสรับบทเป็นลูกชายของทั้งคู่ค่ะ
โอ้นี่แต่ว่าเด็กสุดของสามหนุ่มก็คือเจมส์เนี่ยเขาบอกว่าเกรงมากๆที่ต้องมาประกบกับรุ่นพี่ถึง3คนนะครับผมคือพี่แซมพี่ดอมแล้วก็พี่แอนนะครับงานนี้พี่ๆเลยจัดรับน้องแบบชุดเล็กๆพอให้หายเกรงนิดหน่อยครับ
อ่า
ฮอตมากเลยอะ สามีทั้งสามคนก็รับไหวอยู่นะคะ ไม่ได้กังวลอะไร
โอ้โห 18 ปีครับที่ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณที่ให้โอกาสนะครับ แต่ละคนสุดยอดอลังการฝีมือทั้งนั้นนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับพี่ๆครับ
เราต้องฝากพี่แอนมากกว่าค่ะ
ผมเป็นน้องใหม่ครับ วันนี้มากับพี่ๆ โอ้ตายแล้วโอ้ใจเย็นใจเย็นครับผมเป็นเลขาของพี่แอนนี่แหละครับ ใช่แล้วก็จะไปอยู่ใน
แต่ว่าต้องโอบทั้งเรื่องเลยเหรอ ขาทำไมต้องโอบไม่คิดอะไร
คิดครับ ตื่นเต้นอยู่ครับ ก็เรียกว่ากดดันแหละครับ แต่ว่าก็จะทำการบ้านให้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
เดี๋ยวจะเอาให้แบบว่ากลับไปร้องไห้กลับบ้านเลยนะ
มาเริ่มเลยไหมแอน
เดี๋ยวก่อน เริ่มแล้วเริ่มกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ยไม่ทันพวกเราหรอกเนี่ย
เริ่มเลยไหม
ก็มีโอกาสได้กลับมาคราวนี้ก็ได้มาเจอ เพื่อนร่วมงานเดิมจากเฉลยศักดิ์เราเจอกันมาแล้วนะครับแต่คราวนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับตัวพ่ออย่างพี่แซมอย่างน้องเจมส์ โอ้เราก็ถือว่าคราวนี้แหละคือถ้าไม่เล่นผมว่าแย่นะ
ไอ้ที่ยากอ่ะคือวิธีเล่นยังไงให้มันน่ารักในแต่ละซีนมันที่แอนรู้สึกแบบ
เป็นตัวแอนเลยและแอนก็ยังน่ารักอยู่
มันจะอะไรอย่างเงี้ยพี่แอนว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเคมีใหม่ๆนะคะสำหรับพวกเราที่เป็นละครดูแล้วสบายใจนะคะก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเราทุกคนด้วยค่ะ
ค่ะพวกเราก็อยากดูกันแล้วด้วยนะคะส่วนฝั่งสาวสวยนะคะก็ยังมีแพรพิชาภาค่ะรับบทเป็นเวนิสสถาปนิกสาวไฮโซทันสมัยแล้วก็มีเมนิสาชนรับบทเป็นนิตานะคะเป็นผู้หญิงทะเยอทะยานแล้วก็ทั้งสามสายต้องฟาดฟันกันทั้งเลื่อยขาเก้าอี้เลื่อยขาเตียงโอ้โห
ครับผม แซ่บมากเลยอ่ะเลื่อยขาเตียงด้วยเหรอครับ
แซ่บมากเลย ค่ะก็เตรียมเปิดกล้องถ่ายทำกันภายในเดือนนี้แล้วค่ะ
กะรัตรักน่าดูจังเลย
ดูแล้วน่าจะชื่นใจสำหรับผู้หญิงวัย30 กว่า
เอ๊ะทำไมฝน
เออกระชุ่มกระชวยน่าดูเนาะ
ทำไมฝนย้ำจังเลยอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วคะฝน
อ๋อ 30 กว่าค่ะ
<laughs>
สวยมาก
ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ